ซีรีส์อ่ะ
อืม
ใช่ไหมคะแล้วพอดิฉันเอามาอ่านแล้ว
อืม
ท่านพูดเรื่องจิตว่างคือดิฉันไม่เคยรู้จักพระองค์นี้มาก่อนในชีวิตจนถึงจุดนั้นน่ะใช่ไหมคะแล้วที่จริงอ่านนี่ยังไม่ใช่ว่ารู้เรื่อง
ค่ะ
แต่สิ่งที่ดึงดูดคือ ท่านอาจารย์พูดถ้าจะพูดถึงเล่าถึงบรรยากาศของสวนโมก
อืม
ว่าสวนโมกเนี่ย เรียนแบบนะคะในครั้งสมัยพุทธกาลนะคะว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยนะมาอยู่แบบ เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านประสูติกลางดิน
ครับ
ตรัสรู้กลางดินแล้วก็ท่านปรินิพพานกลางดินใช่ไหมคะ
ครับ
อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ตลอดฉะนั้นท่านอาจารย์ก็อยากจะสร้างสวนโมกเนี่ยขึ้นมาที่จะให้เราได้สัมผัสได้ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้ามากขึ้นส่วนนี้ต่างหาก ที่ดึงดูดดิฉันเนี่ยเข้าไปว่าเลยบอกกับตัวเองฉันต้องไปสวนโมกให้ได้
อืม
อืม
ดิฉันเข้าธรรมศาสตร์แล้วทางก็เข้าไปจอยกับชมรมปาฐกถาโต้วาที
ครับ
นะคะแล้วทางชมรมเนี่ยเขาพาไปโต้วาทีที่สงขลามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่หาดใหญ่
ค่ะ
อืม
แต่เราจะต้องผ่านสวนโมกคือได้แวะแค่คืนเดียว
อืม
อันนั้นก็เลยก็เหมือนกับว่าตื่นเต้นมากว่าเราจะได้ไปสวนโมก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็คือในที่สุดก็ได้ไปทำวัดที่ลานหินโค้ง
ครับ
แค่นั้นเองเนี่ยดิฉัน จึงได้รับความสงบแล้วก็ได้ยินเสียงพระท่านทำวัดเช้า
อืม
อืม
แล้วพระท่านสวดมนต์แปลก็ได้ยินเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเรื่องสวดมนต์แปล
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วเข้าใจความหมายของที่เราท่องอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมตัสสะอะไรพวกนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้ความหมาย
อืม อืม
ตอนแรกคิดว่าเป็นคำศักดิ์สิทธิ์แต่ที่จริงเนี่ยเป็นคำแปลที่ง่ายๆ
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็ให้ทำสมาธิซึ่งเราก็ไม่เคยทำมาก่อนแต่ก็ หลับตาไป แต่ทั้งที่ไม่ทำอะไรไม่เป็นอ่ะโอ้โหแต่ความสงบนี่มันกระแทกเข้าไปถึงหัวใจเลย
อืม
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 แล้วข้างในเนี่ยรู้แล้วว่านี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราต้องการนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ
อืม ครับ
ในชีวิต
อืม ค่ะวันนี้เรื่องราวของอาจารย์ศุภวรรณนะคะซึ่งเรียกว่าตัวของท่านเองเนี่ยนะคะสนใจเรื่องราวของธรรมะเนี่ยบอกมาตั้งแต่เด็กๆนะคะและบอกว่าจะต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองตอนนั้นไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นอะไรนะคะเพิ่งจะมาทราบว่าคือธรรมะนี่แหละค่ะหลังจากที่ได้ไปที่สวนโมกนะคะซึ่งเรียกว่าโชคดีของท่านมากๆเลยที่ท่านได้ค้นพบธรรมะได้เจอ
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
สวนโมกได้เจอท่านพุทธทาสก่อนที่จะไปรับมือกับเรื่องราวของ16 ตุลาใช่ไหมคะอ้ายเมื่อปีไหนนะปี 14 ตุลา
ครับ 14 ตุลา 16 6 ตุลา 19 นะทำให้อาจารย์เป็นจุดพลิกผันนะให้อาจารย์ได้ไปยิ่งไปเข้าถึงศาสนามากขึ้น
16 ค่ะ ค่ะและเรื่องราวที่อาจารย์พูดกันในวันนี้ก็คงจะ
นะครับ
สถานการณ์ในเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองนะคะอาจารย์
ครับอืม
ก็อยู่ในยุคนี้พอดีแล้วใครที่มีปัญหามีความรู้สึกเดือดร้อนเจ็บแค้นความไม่สงบของประเทศชาติคือมี
ใช่
เลือดรักประเทศมากเกินไปก็ทำให้ตัวเองเนี่ยทุกข์และบางทีก็นำความทุกข์อันนี้เข้ามาในบ้านทำให้เกิดการแตกแยกหรือบางทีถึงขั้นว่า
อืม
ทำร้ายร่างกายกันเลยทีเดียวนะคะอาจารย์ก็มีหลักธรรมะเนี่ยมาพูดคุยมาฝากด้วยว่าทำยังไงเนี่ยให้เรามีสติแล้วอยู่ให้ได้และธรรมะเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ความสงบเกิดขึ้นได้ด้วย
อืม ครับ อืมสิ่งหนึ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยนะผมคิดว่าน่าสนใจมากก็คืออาจารย์เคารพพระพุทธเจ้ามาก
ค่ะ
ฟังอาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์จะเคารพพระพุทธเจ้ามากแล้วก็หลายท่านนะครับที่เป็นชาวพุทธเนี่ยเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยมากขนาดไหนผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆและการที่อาจารย์พยายามจะบอกว่าพระพุทธเจ้านั้นเท่านั้นเป็นที่พึ่งเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะอาจารย์จะพูดตลอดเวลาเนี่ยดีมากๆ
ค่ะ ค่ะ วันพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านิดหนึ่งนะคะจะบอกว่าเราทุกคนอยู่ในคุกค่ะ มีทางออกจากคุกนี้ได้ทำอย่างไรนะคะวันพรุ่งนี้มาฟังอาจารย์กันต่อเราสองคนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ